สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงเนาะ ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวมา แม่ใหญ่แกงปลาสู่กินพี่น้อง โอ้ เป็นตากินขนาด จองมา จองมาคนด้วยสุย
กำลังผุดออกๆ พี่น้อง
เออ แกงปลา
ใส่หมากบวบ
ใส่หมากบวบ ปลาดุกนา ปลาข่อเนาะ
ปลาข่อน้อย
ปลาข่อน้อย ปลาดุกนา แล้วก็ปลาเข็ง สุดยอด หอมเลย โคตรหอม ผักอีตู่ลาว เป็นตากิน ได้กินอยู่บ่พี่น้อง
ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย
กินปลาแดก กินปลาแดก
สบายดีพี่น้อง
กินปลาแดก มาทางนี้ก็
สบายดีพี่น้องเด้อ มากินหมากโมนำกันเด้อ
กินหมากโมนำกันเนาะ
มื้อนี้ข้าวเที่ยงได้มื้อนี้
กินข้าวเที่ยง
มีหลานกัปตันเพิ่นมาซอยเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว
เออ แล้วแม่เฒ่าเทินกับแม่กัปตันกับแม่นอันเดียวกันนี่แหละ เออ แม่เฒ่าเทินกับแม่กัปตันน่ะผู้เดียวกัน เพิ่นก็มาซอยเกี่ยวข้าวได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละ
ซอยเกี่ยวข้าว
มาเบิ่งมาชมนำกันนี่แหละ เออ ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามชม
<laughs>
ช่องท้าวกัปตันนี่เด้อ
เออ กินหมากโมนำกันพี่น้อง หมากโมหวานๆ
จักหน่อยให้เราว่าเบิ่งละคุณพ่อคุณแม่ไปหา
คุณพ่อคุณแม่วะ รับชมด้วยนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์
<laughs> ให้กับเพิ่นไหว้พระโลดวะ
อย่าพูดไหว้พระ
เพิ่นฝากเงินมาให้ว่างั้นนี่ก็เจ้าฝากเงินมาให้
เออ
ของปันอันไปหาอันพอทมองมีแต่
โลด ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณพ่อคุณแม่ เพิ่นว่าคุณครูบาอาจารย์
ขอบใจหลายๆ เด้อค่ะว่า
เบิดเนาะ เบิด
ขอบ
ใจดีเฮาอะ
เออ
หน้าที่ใจดีขอบ
เฮ้ย มา
ใจหลายๆ คุณพ่อคุณแม่คุณครูบา ว้ายว่าตื่นเต้นแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยว่ะ
ไอ้
เคยได้บ่
เออ บ่เคยได้แล้วก็
ไอ้แม่ใหญ่กัปตันเนาะ มีพี่น้องทั้งฝั่งไทยแหละฝากเงินมาให้เพิ่น เพราะว่าขอบบุญขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปแล้วพี่น้อง เออ เพิ่นตื่นเต้นเนาะ
เออ เพิ่นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นตันใจเลยเว้าหยังบ่ถืกเลย
เออ เว้าก็บ่ถืก
บ่เคยได้
เออ บ่เคยได้
บ่เคยมีคน บ่มีผู้ใดฝากเงินมาให้จักเทื่อเนาะ กัปตันก็บ่เคยได้แหละ
เออ บ่เคยได้
ก็มาเฮ็ดยูทูบนี่ก็มีคุณครูแหละ เคยฝากมาให้กัปตันเฮ็ดฮ้านละ 10,000 บาท
เพิ่นฝากมาให้เด้
เทื่อเดียวแหละเนาะ แล้วก็บ่มีอีกเลย
เดี๋ยวนี้ก็ฮิปหายมาลอยมอยแม่ไปเลยพี่น้อง บ่มีไผฝากมาให้เนาะ
บ่มีไผฝากมาให้ แต่กี้มี
กะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง กะกัปตันกะบ่ได้ขอ ขอแต่ว่าให้เข้าไปรับชมคลิปของกัปตันหลายๆเนาะ รับชมแล้วกะแชร์ให้ ติดตามให้เนาะพี่น้อง
ติดตามชม
บ่ขอหยังหลายเนาะ ขอให้เข้าไปเบิ่งไปผลักดันช่องของกัปตันแหน่ แล้วกะฝากเข้าไปติดตามให้ช่องยายเงิงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเข้าไปติดตามช่องยายเงิงให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง รัวๆ มีแต่ญาติพี่น้องกันนี่แหละเฮ็ดยูทูบนำกันเนาะ
ยังอีก ทอดไข่
ช่องกะ
ถ้าอยากทอดไข่กะทอดนะ
มีฮอด เพื่อสิมีได้มามื้อนี้กะแบบ กะมีพู้นแหละเนาะ
บัดกินน่ะเนาะ
ท้าวบอยเนาะพี่น้อง ท้าวบอยเป็นคนเพิ่นแนะนำชักชวนให้เฮ็ดยูทูบ กะขอขอบใจขอบพระคุณนำเพิ่นเนาะ ท้าวบอยเฮ็ดให้ญาติพี่น้องเพิ่น เฮ็ดให้คู่คน ผู้ใดไปหาเพิ่นกะแนะนำให้ เฮ็ดให้
เพิ่นแนะนำให้เบิด เพิ่นใจดีใจกว้างแล้ว ท้าวบอยเพิ่นกะได้นะ ให้บุญค้ำนำสู่ท้าวบอย
แล้วเอาไปสิ
ให้เพิ่น
ตอนนี้
เจริญก้าวหน้า
ตอนนี้เฮาไปเบิ่งไอ้บ่าวใจไอ้ทอดไข่ก่อน
ผู้ติดตามชมกะให้รุ่งเรืองเจริญเบิดทุกๆคน
ทอดไข่ ทอดไข่
ผู้ขอเบอร์บ่าวใจกะมี มีแต่เฟซพี่น้องเอ้ย มาขอเบอร์เพิ่น
ไข่เจียว แกงปลายังบ่พอเนาะ ต้องไข่เจียวอีก
เพิ่มวิตามินไปอีก ให้มันเจียวไวกว่าเก่า
สูตรปรุงไข่เฮาเฮ็ดแนวใดวะ
จังว่าเลย
เห็นประเทศไทยคือเคาะลงกระทะโลดเนาะ
เออ เป็น
อันนั้น
ไข่ดาวเขาเจ้า
บ่แล้ว ไข่ทอดนี่แหละครับ บ่ได้ปรุงหยังเด้ เคาะลงเคาะลงโลดเด้ แบบบ่ต้องปรุง
ใส่หยังเลยบ่
เออ แต่คนลาวต้องปรุงก่อนเนาะ ขาดชูรสบ่ได้พี่น้องเอ้ย ครอบครัวทางลาวนี่ขาดชูรสบ่ได้เนาะ
ขาดชูรสบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
แบบกินชูรสขนาดนะ แบบว่า
เอาอันนั้นมานำเนาะ
ฝากมาให้กินแหน่เด้อพี่น้อง ชูรสน่ะ ฝากมาให้ยายเงิงแหน่
มาเผาช่องไอ้กัปเลย
ผู้ใดใจบุญกะฝากไอ้ชูรสแป้งนัวมาให้ไอ้แม่ใหญ่ของกัปตันนี่เด้อพี่น้อง ขาดบ่ได้เพิ่นว่า
ขาดบ่ได้แล้วแป้งนัวนี่
กะเว้าเล่นแหละพี่น้อง เว้าเล่นเว้านัวหัวม่วน คันผู้ใดมีจิตใจอยากแบบว่าอยากฝากมาให้กะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ คันฝากมาให้กะเป็นบุญเป็นคุณเลยพี่น้อง ขาดบ่ได้แป้งนัวนี่ แป้งนัว หนึ่งแป้งนัว สองปลาแดกเนาะ
โดย
ขาดบ่ได้ขนาดคนลาวเฮา
เอาบ่เฮ็ดลูก เอาบ่วงตัก
เอาบ่วงตักกิน
แกงปลา
โอ้ย หม้อแม่ใหญ่คือ
โคตรหอมเลย
หม้อแม่ใหญ่กะสุดยอดบ่
ล้างน้ำบ่ดี
เช็ดเอาก็ได้
ขี้ตมลงแล้วบ่ดีอะ
ล้างจักก่อนจะมาปาด
ตีไข่ ตอนนี้กำลังตีไข่ให้แตก
ขี้หมูขี้ไก่
เอาไปฉีดดาวกินมันเบิดแล้ว เอาไปฉีดตัวนั้นนะ
แล้วปาดเที่ยง
ปาโต หมากโมแบบว่าเก็บมาจากสวนเลยมื้อวานนี่ สดๆฮ้อนๆ บ่าวใจเพิ่นไปเก็บมา
สด
หมากโมพี่น้องเพิ่นบ่
พี่น้องเพิ่นแหละ ลุง
เออ หมากโมลุงเพิ่น
สมัยแต่กี้ อันแม่บ่าวกัปตันไปขายหมากโม เพียงหมากโม เพียงละ 2 กีบ เพียงละ 5 กีบพี่น้อง
อ้าว มีคนซื้ออยู่ติ
ซื้อแล้วแต่กี้
ปาดขายแล้วนี่ปาด
แล้วนี่แหละเป็นเพียง
เพียง 2 กีบ
เพียงละ 2 กีบ เพียงละ 5 กีบ ที่ใหญ่ๆ
บัดแล้วมันขึ้นมากับเพียง 5 กีบ มัน
จักกีบจั่ง 500
ฮะ
จักกีบจั่ง 500
500 กีบ
ก็ 500 กีบ
เออ
ป๊าดโต เพื่อสิได้ 500 กีบ
เออ
ป๊าดโต
2 กีบ 3 กีบ 4 กีบ
2 บาทพี่น้อง 500 กีบนะ ไปขายเพียงละกีบ 2 กีบ เพื่อสิได้ 500 กีบ เป้า
แต่กี้มันเป็นราคา
เออ สุดยอด
เป็นราคาติค่ะ
เสื้อผ้าก็บ่ได้แพงได๋ โตละ
หมากโมก็หน่วย 3 กีบ
โอ้ย ของเสื้อผ้าก็
600-700 กีบ
ของเสื้อผ้าขี้หลายๆนะเนาะ <laughs> ไปเปรียบเทียบใส่เสื้อผ้าซุมื้อนี่ก็ห่วย
ซิ่นกับหมากพร้าวนะก็ผืน 10
งามอยู่ได๋
ผืน 10 กีบ
10 กีบเด้อพี่น้อง เว้าเป็นเงินกีบ
เออ ผืน 10 กีบแต่กี้
มา มาพี่น้อง กินแตงโมหวานๆนำกัน
ก็
เพียงละ 2 กีบ
กินแจ่วหวานอีกเนาะ
ตอนนี้รอน้ำมันเดือดเนาะพี่น้อง ไข่เจียวเฮา สูตรบ่าวรัฐ <laughs> สูตรบ่าวใจเนาะพี่น้อง จวด โอ้ มีเทคนิคอีกกันเลย กัปตันเทบาดเดียวเลย แม่นกัปตัน ลงเลย
ให้มันทั่วถึง
เฮ็ดไฟอ่อนๆเนาะพี่น้อง ไฟอ่อนๆเลยเพิ่นเฮ็ด สงสัยน้ำมันยังบ่เดือดแฮงปานใดเนาะ
ยัง ธรรมดา
โอ้ เป็นตากินพี่น้อง แบบ
บ่งามปานใดดอกพี่น้อง
กินกับข้าวไอ้จ้าวเนาะ ข้าวสวยฮ้อนๆ โอ้ ได้เรื่องเลยเนี่ย ถ้าพี่น้องเห็นตอนนี้ก็คือสิหิวข้าวแล้วกันเนี่ย <laughs> หิวข้าวตอนเที่ยงๆ โอเคเนาะ ถ่าให้มันฟูก่อน พี่น้อง เหลืองงามขนาด เป็นตากินขนาดพี่น้องเอ้ย หอมๆ โคตรหอมเลย ตักปลาดุกแกงปลาเนาะพี่น้องเนาะ ตากินขนาด โคตรหอมเลย หอมอีตู่ลาวนะ
จักหน่อยถ้วยนะ มันสิมีแต่ตอนผัก
โอ้ย แต่งพาข้าวกินข้าวแป๊บหนึ่งเนาะ จัดไปพี่น้อง จัดไป มื้อนี้อาหารการกินเฮา
มีทอดไข่ แกงปลาดุกปลาข่อพี่น้องเอ้ย
มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ
บ้านเฮาสุดยอดแซ่บ
เอาเข้าไป เข้าไปกิน
เอาลุยลุยลงมือเลย
กิน
มามามา
เอายาไปผูกอะไร
มามาเข้ามา
นั่งรีบๆเด้อ
มันยังคือเอาถุงยางมัดอันนั้นมาสิบอลนะพี่
เออเฮาเอาซับใส่สื่อยัน
โจ้
ซื้อไปมือคนโต
นั่งอีกแล้ว
มาได้พี่โอ้โหนะ
กินกับเขาวกับแหลมเนี่ยนะ
เอามาเอามาเอาไหนสบายดีป่ะลูก
สบายดีป่ะลูกมาลูก
สบายดีพี่น้องกินข้าวกันแซ่บ
ได้ไหมแม่ไปได้อีกไหม
กินอะไร
ไข่
แม่ครับ
กันบางน้ำกับ
ดำคือกันกับแม่เลยบาทเนี่ย
มาพี่
เข้าไปสีเดียวเนาะ
สีเดียวกันเลยพี่น้อง
ยังไงแล้ว
สบายดีเนาะกินข้าวนำกันเลยพี่น้องเด้อ
เหยียบขาแต่มันลาย
เอาเสือเผ็ดบ่
เห็นมือบอกกัปตัน
เท่ไปเสร็จแล้ว
บอกว่าร้ายเวลากินข้าวมันสีค่าข้อ กินอย่างเดียว
แน่นเขาห้อนได้ติ๊บใหญ่นี่
ลุกไปทางไหนอ๋อ
จุกเขาห้อน
ตามตัว
จุกไปแต่ฟ้า
บคอดมาได้ข่าวบคอด
มาเดินทางกินข้าว
เอาเลยครับ
เออแต่อะไรกินลูก
ไอ้น้องด
มามามา
ย่ำหน้าไผ่กระบอกขึ้นมาเนาะย่ำในตลาด
ผมย
ยำมือใด
ย่ำซื้อมาแต่เรื่องบาวบอยเบิด
เราจอยไปเกี่ยวข่าวรับจ้างมื่นเพิ่นอยากสิมาพี่น้อง รอรุ่นมื่น
มาบคอดมา
ำมาไหมฮะ
กินแล้วบ่ข่าว
นี่เราเลยเมื่อเนาะ
แม่มันเกี่ยวข่าวบ่
แม่
ของเฮียนของได้อ่ะ
หามากินหมกโม่ดิพอด
เขากินมาของที่
บอกก็ของเฮียนของได้แหละของเฮียนของได้แหละ
หก
เออ
ที่หนาหมอกับหมอเจ็ดกระจก
จบก็จะสิไปเฮียนหยังเนาะ
บ่เฮียนยังกับตามาจบมเจ็ดเดี๋ยวใบประกาศแล้วก็นั่นหากที่มีการงานเหตุเขาจะได้คนจบมเจ็ดได้
เออ
ขอเรียกได้นะ
ว่าพวกห้าสิไปเขางาน
เป็นไรป่าแกงป่า
แถวสวรรค์
จบตามกูยังยากเลยเนาะยังบ่มีงานเฮ็ด
พอตาบุ้งนี่แหละอยากได้
เออ สบุเราจะหับเมาอยู่
อืม
นักวิศวะ
อืม
นักวิศวะเฮ็ดครัวบ้านนโมงกับบ่เวิร์กปานใดเด้
ไปเบิดเหรอบ่
ไปเบิดแบบ
ครัวอันไตได้อยู่บ่เดียวนี่
ไต่ได้คือเก่า
เออ
ได้แล้วเอาใหม่เอายังมาห้อง
ไต่ได้แต่รถนั่นแหละ
เออโดดจัก
รถนักๆเข้ากับบ่ให้ไต่เนาะอันตราย
เออ
อย่ามันหักลง
ของเสามันก็หักบ่ บ่ได้มาเล็กบ่
ไปบอกว่าเขาก็ทำ
มาฮอดส่ำนี้กัปตันก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้องสบายดี
สบายดี
สวัสดีป้าลุง เคย
ฝากกดติดตามช่องยายเงิงแหน่เด้อพี่น้อง ยายเงิง เข้าไปกดติดตามให้เพิ่นแหน่
ขอบคุณหลวงนาพี่น้อง